สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยพูดอะไรแถวนี้
มาเฮ็ดอีหยังครับนี่มาเฮ็ดอีหยังนี่
เอาหนูเว้าหนูสำนีหนูก็ผิดแล้วค่ะขอ shake hand
shake hand ครับ shake hand แบบฝรั่งครับแบบฝรั่งครับแบบฝรั่งแบบฝรั่งครับ
ฮะเดี๋ยวดู อ๋อ shake hand
โอ้ ไอแบบฝรั่งครับอันนี้แบบฝรั่งอีหลีครับ เขาธรรมชาติเขาธรรมชาติแต่มึงโอทีอ่ะเพื่อนนั่นจริงด้วย
ไม่คือ บางทีกูก็ไม่ได้
พี่เซบาสเตียน
โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยใครวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
เฮ้ยพูดอะไรแถวนี้
มาเฮ็ดอีหยังครับนี่มาเฮ็ดอีหยังนี่
เอาหนูเว้าหนูสำนีหนูก็ผิดแล้วค่ะ
เอ้ยหมูข่อยมันเป็นบาครับขอโทษครับขอโทษอีหลายๆครับดิ
เป็นยังต้องว่าหนูด้วยค่ะ
หมู หมูข่อยมาโดนผีบองครับมาโดนผี
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อยูยูค่ะ เอาเป็นยังต้องทำเสียงดูด้วยอ่ะเขาบ่ได้กินยาหรอก
เออ ครับมันเป็นพันธุ์พิษบูครับมันเป็นพันธุ์พิษบูครับพันธุ์พิษบู
อะไร อะไรนะ ขำอะไรตลกหรือไง
เอา
โอ้โอ้โอ้นะครับโอ้นะเราเล่นครับเราเล่นครับ
มาเป็นยังค่ะ
เราเล่นครับอ่ะ shake hand shake hand กันหน่อย shake hand กันหน่อยเร็ว
shake hand คือจังไดคะ
shake hand ครับ shake hand shake hand shake hand
ขอ shake hand
shake hand ครับ shake hand แบบฝรั่งครับแบบฝรั่งครับแบบฝรั่งแบบฝรั่งครับ
ฮะเดี๋ยวดู อ๋อ shake hand
โอ้ ไอแบบฝรั่งครับอันนี้แบบฝรั่งอีหลีครับ
อันนี้ดิอันนี้น้ำหอมดีออใช่ไหมครับเนี่ยติดอยู่ที่คอ
เอา
เย้
นะครับ
ก้นปุย
ก้นปุยมุยก้นปุยมุย
เดี๋ยวมานะไปนอนเตียงก่อนพี่สเตบาสเตียน
จุ๊บก่อนเร็วจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเร็วจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเร็ว
ครับ
จุ๊บก่อนครับจุ๊บก่อนฝรั่งอ่ะฝรั่งเขาจุ๊บกันครับก่อนลา
จริงครับเขาจะหอมแก้มกัน
ไม่ ให้ดู
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วค่ะ
จุ๊บก่อนเร็ว
ฝรั่งหอมแก้มฝรั่งหอมแก้มครับเพื่อนผมเป็นฝรั่งเศสครับ
ใช่แบบหอมดังหอม ฟอดหนึ่งได้ไหม
นะครับเพื่อนผมเป็นฝรั่งเศสครับ
จำมา
จุ๊บจุ๊บดีๆก่อนจุ๊บดีๆก่อนเร็ว
ค่ะจำมาเหรอ
อืมแบบเนี้ย
จำมา
เอ้ย
อ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาไป
เอ้ยเหี้ยเขินว่ะ
ถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วแจ็คล็อกโปรไฟล์ล็อกโปรไฟล์
ล็อก on ล็อก on เพื่อน lock on เลย
<laughs> ล็อกโปรไฟล์ ล็อกโปรไฟล์